หลายคนติดอกจิตใจจากมุกเมื่อวันก่อน
ติดอกติดใจ
ครับผม
ว่าอาแสนรัก เมืองโคราชเนี่ยยังรับเชิญอีกไหม
ครับผม
จริงๆแล้วรับเชิญหนึ่งครั้งแสนรัก เมืองโคราชนี่มีค่าตัวประมาณ 5,000 บาท
5,000 บาท
แต่มารับเชิญในตลกคณะของผมไม่ต้องเสียสักบาทเดียว
ทำไมฮะ
มวนเดียวอยู่ต่อได้อาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อเป็นเสือใช่ไหมฮะ
อาแสนรัก เมืองโคราชครับเชิญอีกครั้งครับผม
เชิญครับนี่แหม
ก่อนจะพูดอะไรผมขอส่งข่าวสักนิดได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญครับผม
เรื่องอะไรครับ
กราบเรียนไปยังท่านนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
คุณนกบริพันธ์ครับ
เรียนไปยังท่านสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
คุณนกบริพันธ์
ครับผม
เวลาผมมาสูตรที่มันมีกระเบื้องหลังคาวัดมาติดหน้าอกผมหนักไปหมดแล้วครับเนี่ย ให้เขาเปลี่ยนเสื้อให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่
พี่
พี่ มันไม่ใช่กระเบื้องหลังคาโบสถ์
ผมหนักทั้งตัวแล้วครับเนี่ย
อันนี้มันลูกอมรสสตรอเบอรี่
คุณเชิญผมมานี่ให้ผมทำอะไรครับนะครับ
คุณลองเปิดตัวแบบสายันสัญญาแบบย้อนยุคสมัยนั้นให้ผมได้รับฟังสักครั้งเพื่อเป็น
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
พระเอิญวันนั้นเนี่ยคุณสายันสัญญาเขาไม่ได้มาแล้วคุณนกบริพันธ์เนี่ยเขาจะออกมาหน้าเวทีคุณอเนาประวัติของคุณนกให้ฟังสักนิดได้ไหมครับ
จะเอาดีหรือไม่ดีล่ะครับ
เอาดีสิครับ
เอาดีสิครับเอาดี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 ครับ
เอาดีสิครับเอาดีครับ เดี๋ยวมาครั้งเดียวเอาดีๆ
จะต้องประจบประแจงเขาหน่อยครับท่านนายกคนนี้ครับเด็กหนุ่มผู้มาดมั่นผู้มีความสามารถอย่างเหลือล้น
จะมาต่ออีกไหมครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ จากอดีตนักข่าวอดีตตากล้องอดีตผู้สร้างสรรค์ในวงการมาตลอด อยู่กับพนมนพพรจนกระทั่งเขาประสบผลสำเร็จได้เป็นนายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยได้เป็นนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ถึงแม้วันเวลาจะผ่านพ้นไปแต่หัวใจของเขายังน่ารักเหมือนเดิมใช่แล้วครับนักร้องเสียงวิหกนกบริพันธ์พบกับแฟนๆในช่วงนี้ครับท่าน
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
วิ่งมาเลยเชียว
โอ้ย
อันนี้ไม่มีนัดล่วงหน้าครับผม
เฮ้ย
ครับ
ความอัจฉริยะพี่อยากจะฟังใครอ่ะ
คิวหน้าถ่ายไปนี่ด้วย
ไม่ทราบพี่
เขายังไม่ได้แจ้งบะใช่ไหม
ยังครับ
ยัง
ดีแล้วไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวบอกพี่แสนรักคนเดียว
ว่า
อ้าว
เอ้าคือเอาบอกแสนรัก
เฮ้ยคนเดียวเอาอยู่เลยเนี่ย
พูดก็พูดเถอะครับ
ครับ
นี่บอกไปเลย
อยู่สายยันสัญญาสายันก็ตาย
ครับ
อยู่ยอดรักสลักใจยอดรักสลักใจก็ตาย
ครับ
ครับ
ต่อจากนี้ไปผมจะมาอยู่กับนายกนกคนนี้แหละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
เฮ้ย
โอเครับเลยพี่
เฮ้ย
ไอ้คิวหน้าที่ว่าเนี่ย
รับผมหน่อยเถอะครับ
เอามาเลย
ตอนนี้ยังไม่รู้ศัตรูเขาจะเปิดหรือเปล่า ผมยัง
พี่ รีบจองให้เอามาเลยคิวหน้า
เฮ้ย พี่ว่า
คิวผมเยอะด้วยนะครับต้องจองนะครับ
อุ้ย
ไม่จะมาได้ง่ายๆผมต้องย่างไก่ขายด้วยนะครับอยู่โคราช
เว้นวรรคไปสักพักก็ได้
อ๋อ มีร้านอาหารอยู่ที่โคราชด้วย
สวนแสนรักครับโ
สวนแสนรัก
แล้วถ้าเกิด
อ้แขกไม่ต้องห่วงแล้วครับ
เปิดตัวตลกอะตลกโอบะเชียงเหนือเนี่ยอะ
คุณจะต้องเปิดตัวด้วยเหรอครับ
ต้องเปิดสิครับผมตลกดังนะตลก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ต่อไปนี้ท่านจะพบกับตลกที่ไม่น่าจะพบ
ที่น่าจะ
เป็นตลกที่อยากจะพบกับแฟนๆเหลือเกินแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านคงไม่อยากพบกับเขาหรอกครับ
โอ้
อยาก
ผมเคยดูเขามาหลายครั้ง เล่นอะไรก็ไม่เคยตลกไม่เคยขบขันวันดีคืนดีมันก็เอาขันมานั่งขบดูสิมันเล่น วันดีคืนดีนึกอะไรไม่ออกมันก็หัวไหลตูด
เฮ้ยพี่
เป็นตลกอมตะ อมตะคำนี้หมายถึงว่าคนดูจะเงียบสนิททุกที่ทุกทาง ตลกอมตะโอบาเสียงเหนือครับท่านเชิญครับ
ใครจะดูเรา
โอ้โห ไม่ต้องไปเปิดแล้วโอบะ เปิดศิลปินผมดีกว่า